สวัสดีวันเช้าวันที่สิบสี่ครับ สิบสี่เมษายนสองห้าหกห้า ตอนนี้ก็เวลาเจ็ด โมง มาดูทุเรียนกันหน่อยครับ ดูทุเรียนยามเช้าเช้า แถวนี้ก็หมอนทองทั้งแถวแล้วครับ นู่น ยาวไปถึงต้นมะพร้าวเลยครับ นี่ ยาวไปนู่น แถวนี้สิบเก้าต้นครับ หมอนทองทั้งหมด ทั้งแถวเลยสิบเก้าต้น สิบเดือนครับ สิบเก้าต้นแล้วก็แนวนี้ครับ แนวนี้ก็ยาวไปนู่นนะครับไปถึงต้นมะพร้าวเลยครับ ทุเรียนทั้งหมดครับ สามร้อยหกสิบต้น ปลูกอยู่ในดงข่าครับ ในระหว่างการรอทุเรียนโต ก็ปลูกข่าไป โอเค อันนี้ก็เป็น ไซส์หมอนทอง ตอนซื้อมาก็สูงหนึ่งร้อยสิบเซน ตอนนี้ก็สูงขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฉพาะต้นนี้นะหนึ่งร้อยห้าสิบเซน อ่า ลองดูแถวนี้กันหน่อย ต้นนี้ก็ชะนี ซื้อมาจากสวนตาก้าน ตอนนี้ตอนซื้อมาก็สูงประมาณ เอ่อ เก้าสิบถึงร้อยเซน แต่ณตอนนี้ก็สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าได้ ก็ถือว่าดีแตกดี ชะนีครับต้นนี้ ต้นนี้ชะนี แตกสวยอยู่ครับต้นนี้ แตกสวยมาก อ๋อต้นนู้นก็ ต้นนี้ ต้นนี้หมอนครับ ซื้อมาจากสวนตะก้านเช่นกัน ต้นนี้เป็นกิ่งข้าง ซื้อมาก็สูงประมาณ เก้าสิบถึงร้อยเซนโอ้แต่ต้นนี้พุ่งดีครับ ต้นนี้สูงขึ้นสองเมตรเลยต้นนี้ โอ้ซื้อมาไซส์พร้อมกัน แต่ตัวนี้ ตัวนี้โตโตไวมาก ดูโคนครับ โคนใหญ่ ตัวนี้โคนใหญ่ โอ้นี่โคนใหญ่ อ้าวโคนใหญ่นะอันนี้โคนใหญ่ เดี๋ยวดูรากครับดูราก โอ้ โอ้รากใหญ่รากใหญ่เดินดี โอ้ตัวนี้สูงนะครับ สูงท่วมสปริงเกอร์แล้ว ซื้อมาตอนนั้นก็แค่ความสูงแค่ประมาณ เมตรหนึ่งครับเก้าสิบถึงร้อยประมาณเมตรหนึ่ง แต่สูงแตกดีมาก โอเค มาดูต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้หมอน แต่ตอนซื้อมาต้นนี้เป็นกิ่งกิ่งกระโดง ต้นนี้ตอนซื้อมาสูงประมาณร้อยสิบ ตอนนี้ก็ความสูงก็ประมาณ <coughs> ร้อยหกสิบ ก็ถือว่าโอเคผ่าน แต่ต้นนี้ซื้อมาไซส์ ราคาสองร้อยห้าสิบบาท ก็ถือว่าโอเคผ่าน โอ้นี่ ต้นนี้ก็ หมอนทองเช่นกันตอนซื้อมา สูงประมาณร้อยสิบเซน ราคาสองร้อยห้าสิบ โอ้ตอนนี้ก็ สูงแตกดีสูงประมาณ สองเมตรได้ครับตอนนี้สูงประมาณสองเมตรได้ โอเคแตกดีทรงสวย นี่นี่มันมีนี่ วัชพืชมีปลวกมีอะไรนี่ต้อง ตัดมันทิ้ง โอเค โอเคทรงสวย ตอนนี้ก็ถือว่าทรงสวยอยู่ ทรงสวยนะ อืมสิบเดือนครับผ่านไปสิบเดือน เดือนหกนี่ก็จะครบปีแล้ว น่าจะได้ความสูงมาอีกสักคืบ เดี๋ยวต้องลองดูครบหนึ่งปีเดี๋ยวมาถ่ายถ่ายใหม่ให้ดูอีกทีครับ ตอนนี้ผ่านมาสิบเดือนแล้ว แถวนี้ก็หมอนทั้งแถวเหมือนกันครับ หมอนทอง แถวนี้ทั้งแถวเลยตอนซื้อมา เป็นต้นพันธุ์ขนาดสองร้อยห้าสิบบาทสูงประมาณร้อย สิบเซน ผ่านไปสิบเดือนก็ได้ความสูงเฉลี่ย <coughs> เกือบเกือบ เกือบเกือบสองเมตรนะครับ ถือว่าโอเค ใบเขียว ใบเขียวใบใหญ่ดี อ่า ใบเขียวใบใหญ่ดี ดูตอนเช้าก็จะดูดีหน่อยครับ ทุเรียนสดชื่น ตกบ่ายมาแดดร้อนๆ ใบตกหมดแล้วครับ อ่า ดูดี ดูดี อันนี้ถือว่าดูดีอยู่ ไซส์สองร้อยห้าสิบ อ่า นู่น แถวข้างใน โอเค ถือว่าดูดีครับ สิบเดือน อ่า อันนี้ก็เช่นกัน ตัวนี้หมอนทองตอนซื้อมาก็ สองร้อยห้าสิบ สูงร้อยสิบเซน แต่ต้นนี้ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แต่ก็โตอยู่ แต่ก็โตอยู่ แต่ไม่ดีเท่าไหร่ อ่า อันนู้น อันนู้น กิ่งข้าง อันนู้นหมอนทองกิ่งข้าง อ๋อ โตดีอยู่ โตโอเคอยู่ โอ้ ตัวนี้หมอนทอง สูงสองเมตร พุ่งดีครับ ตัวนี้พุ่งดี โอเค สวยงาม โอ้กำจัดวัชพืชตัวนี้หน่อย โอเค นี่ครับ นี่ครับ สูงจริง แต่ดูครับ ดูแมลงมันกินยอด นี่แหละมันจะทำให้มันชะงักจากการเจริญเติบโตแล้ว ดูสิ ดูมันมากิน โอ้โห นี่นี่มันทำให้ทุเรียนโตช้าครับ มันทำให้ทุเรียนโตช้า พอทุเรียนแตกยอดอ่อนครับ ยอดมันหวานครับ เพี้ยแมลงชอบ โอ้ กำลังสูงดีเลยดูสิ มันมากิน โอ้ โอเค ลองดูต้นต่อไป อ่า ลองดูต้นนี้กันหน่อย อ๋อ อันนี้ก็กิ่งข้างเหมือนกัน โอเค เจริญเติบโตดี ต้นนี้ เอ่อ ต้นนี้ นี่ครับ ปลูกวันที่ ยี่สิบหก เดือนห้า ปีหกสี่ หมอนทองครับ สวน จากสวนตะก้าน จากสวนตะก้าน โคนรกหน่อยครับ ไม่เป็นไร คุมดิน ให้มันมีความชุ่มชื้น ปล่อยมันรกๆ รกนิดๆหน่อยไม่เป็นไรครับ อ๋อ ต้นนี้ชะนี ชะนีกิ่งข้าง สังเกตต้นชะนีกิ่งข้างต้นก็จะเป็นแบน ประมาณนี้จะเป็นแบนหน่อย โอ้นี่ครับเจอแล้วไอ้ศัตรูตัวร้ายนี่มาดูดน้ำเลี้ยง นี่แมงเต่าทองด้วยนี่ แมงเต่าทอง ดู ดูมันมาดูดน้ำเลี้ยง มันกินใบแบบ ชนิดไม่เหลือแล้วครับนี่ครับเห็นนี่ เห็นตัวเลยนี่หลักฐานนี่ นานนานหลบ นั่นดูมันกินครับดูมันกิน โอ้ ต้องเขย่าไล่มันหน่อยแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้ชะนีครับอ่าลองดูแถวนี้ชะนีทั้งแถวครับ ปลูกไว้สิบเก้าต้นชะนีทั้งแถวต้นนี้ นี่ครับตั้งแต่ต้นมะพร้าวนี่แหละครับ มานี่ไปนู่น ไปนู่นเลยครับชะนีทั้งแถว สิบเก้าต้น ต้นนี้ซื้อมา เอ่อ ต้นนี้จากสวนตะก้านเหมือนกัน สูงประมาณเก้าสิบถึง ถึงร้อยเซน ตอนนี้ก็สูงประมาณต้นนี้เหรอต้นนี้ประมาณร้อยหกสิบ โอ้ต้นนี้ถือว่าโอเคแตกดี โตดีอ่ามาดูชะนีอีกสักต้นครับแถวนี้ โอ้ต้นนี้ ถือว่าโอเค สูงประมาณสองเมตรได้ครับ สองเมตรได้ แตกใบดี แตกใบนี้ต้องฉีดยาเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีแมงเต่าทอง นี่แมงเต่าทองมานี่นี่มากินนี่มากินอันนี้ไปละ นี่แมงเต่าทอง โอ้ แล้วนี่ตัวอะไรครับเนี่ยมันจะมากินเนี่ยดูดูมันกินเปลือกทุเรียน นี่ฮะเห็นชัดเลยมันกินเปลือกทุเรียนเห็นไหม โอ้มันกินเปลือก โอ้ โอ้แต่ต้นนี้สูงดีนะ พุ่งดี อืม ต้นนี้สูงดีดูสิครับ แม่แมงเต่าทองนี่ เป็นศัตรูตัวร้าย ของทุเรียนเลยมันมาดูดกินน้ำเลี้ยง ดูดกินจนใบซีดมันแบบนี้เลยครับนี่ นี่ โอ้ต้องเขย่าต้นมันหน่อยเดี๋ยวค่อยต้องฉีดยาทีหลัง เขย่าต้นหน่อย ไล่มันหน่อย โอ้ ต้นนี้สวยครับ โอเคดูชะนีอีกสักต้นแถวนี้ทั้งแถวชะนีหมดครับ นี่ก็ชะนี กิ่งข้างเหมือนกัน ชะนีกิ่งข้าง อ่านี่ครับชะนี โอ้แมงเต่าทองมากินยอด หมดเลยครับชะนี เอ๊ะมันชอบได้ไงเนี่ย เนี่ยดูครับ ดูมัน ดูมันมากิน เขย่าครับ ทำอะไรไม่ได้เขย่าไว้ก่อน ไล่มันหนี มาดูชะนีอีกต้นนึงครับต้นต้นแบบที่เราเอามาทดลองปลูก เดือนนี้เดือนเมษาเดือนสี่ อีกสามเดือนก็จะครบสองปีแล้วครับ ตอนนี้ตอนที่เอามาลองปลูกคือชะนีครับ นี่คือต้นนี้ โอ้ใบพุนมาเลยครับ เจอแมงเต่าทองมากิน ชะนีเช่นกันครับ คือต้นนี้ อีกสามเดือนครบสองปีครับต้นนี้ สูงประมาณสามเมตรกว่า สูงสามเมตรกว่า โอ้แต่ใบ นี่ครับแมงเต่าทองมากิน นี่แมงเต่าทอง โอ้แมงเต่าทองเยอะ กินใบพุนมาเลย มันมากินปุ๊บมันทำให้ต้นไม่เจริญเติบโต นี่ดูดิ นี่ตัวเล็กๆฝังอยู่ข้างในเห็นไหม โอ้โหแมงเต่าทองนี่ครับ แมงเต่าทองปีกแข็ง อ่าต้องเคาะต้องเคาะต้องเขย่าต้น ต้องเขย่าต้น ต้องเขย่า อันนี้ไม่รู้โดนอะไรครับนี่ลำต้น มันถลอก ไม่เข้าใจโดนอะไรมา อีกสามเดือนครบสองปีครับต้นนี้ สูงสามเมตรกว่าแล้ว โอ้เขย่าต้นหน่อยครับไล่แมงเต่าทอง เยอะเหลือเกิน ไม่รู้ช่วยได้ไหมครับเขย่าไว้ก่อน ลำต้นก็โอเคใหญ่มากตอนนี้โอ้ไม่ถึงแล้ว ไม่ถึงแล้วครับ ไม่ถึงแล้วตรงนี้โอเคอยู่ โอเค มาดูหมอนทองอีกต้นครับ ต้นต้นแบบ อีกสามเดือนครบสองปีเช่นกันหมอนทองต้นนี้ ปลูกพร้อมกันกับชะนี ต้นทดลอง ก็ความสูง สามเมตรกว่าเช่นกัน แต่ว่าทรงนี้หมอนหมอนทอง หมอนทอง เอ่อตัวนี้ดีหน่อยครับ ไม่ค่อยมีแมงเต่าทองมากิน เอ๊ะสังเกตว่าแมงเต่าทองแมงปีกแข็งชอบ ชอบชะนีนะเนี่ยครับ เพราะตัวนี้ หมอนทองโอ้แต่ก็มีครับนี่มีมีมี นี่ครับแมงแปลกปีกแข็ง มีอยู่นี่ครับ ดู ดูมันเกาะ ดูมันเกาะยังยังเฉยอยู่ นี่ครับเห็นไหมครับหนานบินไปแล้วครับ อีกสามเดือนก็ครบสองปีครับต้นนี้ โอ้ วันนี้มาดูตอนเช้าครับ เขย่าต้นหน่อยไล่แมลงหน่อย ไม่งั้นมันจะกินแบบสบายใจ เขย่าต้นไล่มันหน่อย ดูโคนครับดูโคน ดูโคน โอ้กำไม่มิดแล้วครับ กำไม่มิดแล้ว กำไม่มิดแล้วอ๋อตรงนี้ตรงนี้โอเคอยู่ อันนี้กำไม่มิดแล้ว อันนี้โอเค ปล่อยหญ้ามันคุมดินจะได้มีความชุ่มชื้น โอเคตัวนี้ ตัวนี้หมอนทอง อีกสามเดือนก็ครบสองปีแล้วครับต้นนี้ ยอดโอเค นี่ เริ่มมากินแล้วเหมือนกันครับแมงเต่าทอง นี่เริ่มกินยอดแล้ว โอ้ อันนี้คือแปลงหนึ่งครับ ร้อยกว่าต้น อันนี้แปลงสอง อันนี้แปลงที่สองทุเรียนแปลงที่สอง ไหนลองดูกันหน่อย อันนี้แปลงที่สอง อันนี้เป็นถนนกั้นระหว่าง แปลงหนึ่งกับแปลงสอง ขวามือก็ แปลงหนึ่งซ้ายมือก็นี่ครับแปลงสอง อ่าลองดูกันหน่อยแปลงสอง ขายังไม่ได้ขุดครับก็จะรกๆหน่อย อ่าลองดูสักต้นครับ ลองดูสักต้น อันนี้แปลงสอง โอ้ต้นนี้ก็แตกดีนะ โอ้ต้นนี้แตกดีอยู่ อ่าโอเคยอดเยอะโอเคดีอยู่ ยาว โอเคอันนี้ดูดูดูดีอยู่ อืม ตัวนี้จากสวนตะก้านเหมือนกัน จากสวนตะก้าน อ่าเดี๋ยวดูป้ายกันที่ อ่าอันนี้ ปลูกวันที่ ยี่สิบหกเดือนห้า หมอนทองครับต้นนี้หมอนทอง ต้นนี้หมอนทองกิ่งข้าง ซื้อมาก็ สูงประมาณ ประมาณเก้าสิบเซนครับ ตอนนี้ก็ประมาณร้อยหกสิบครับสูง สูงมาเกือบเท่าตัวครับ โอเคลองดูต้นต่อไปของแปลงที่สอง โอ้ต้นนี้ซื้อมาพร้อมกันเลย ต้นนี้ไม่โตนะครับ ซื้อมาไม่ไม่โต ต้นนี้คาดว่าน่าจะเป็นก้านยาว ต้นนี้น่าจะเป็นก้านยาว ก้านยาวซื้อมาสิบต้น รอดจริงๆก็ประมาณ เอ่อสามต้น แล้วโตจริงๆมีแค่ต้นเดียวนอกนั้นไม่ค่อยโตต้นก็ประมาณนี้ ดูแล้วก้านยาว ปลูกยาก ไม่แน่ใจว่าต้นพันธุ์ไม่ดีหรือว่า มันไม่ชอบดินแบบนี้ โอ้สังเกตว่า มีอะไรมาแทะลำต้นนิดหน่อย ไม่โตครับดูแล้วเหมือนความสูงเท่าเดิม แต่ขึ้นมาประมาณแค่สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยโตครับก้านยาวต้นนี้ โอ้นี่ก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่เหมือนเท่าเดิมเลย เนี่ย เหมือนเท่าเดิมเลยไม่โตเลย มีทั้งต้นสวยและไม่สวยครับปะปนกันไป อ่ะมาดูต้นนี้ อ่าต้นนี้โอเคอยู่ครับกิ่ง กิ่งข้างสูงอยู่ สูงประมาณร้อยหกสิบ แตกอยู่ครับต้นนี้ โอเค โอ้ต้นนี้ต้นนี้โอเคอยู่ต้นนี้ใช้ได้อยู่ แต่ใบเหลืองหน่อยๆแต่ว่าโอเคโตสูงอยู่ ดูแตกดีดูโคนใหญ่ โอเคโคน โคนก็โอเคอยู่ ดูใช้ได้ โอเค อันนี้คือแปลงสองทั้งหมดครับ ร้อยกว่าต้นเช่นกัน อ่ามาดูแปลงสามครับนี่ครับแปลงสาม โอ้มีถนนกั้น ลำทางลงไปนะครับลำห้วย หลังกอไผ่ก็เป็นลำห้วย อ่านี่คือแปลงสามครับ แปลงสามอีกร้อยยี่สิบต้น อ่าสายมือเรานะครับแปลงสาม ขวามือก็คือแปลงสอง ปลูกไว้สามแปลงครับ ต้องมีรอดบ้างแล้วครับ อันนี้คือแปลงสาม โอเคลองเดินดูสำรวจแปลงสามนะครับว่า แปลงสามนี่ปลูกได้ประมาณ ห้าเดือน ประมาณห้าเดือนแล้วครับ ลองดูทุเรียนห้าเดือนครับเป็นแบบไหน โอ้ก็พอมีโตบ้างนะ อ่านี่ลองลองดูต้นนี้ ต้นนี้ก็โอเคอยู่นะโตอยู่ อืม ปลูกพร้อมกับขาเลยครับ แปลงนี้ ขาก็ห้าเดือนทุเรียนก็ห้าเดือน อ่าได้ความสูงประมาณนี้ ตอนซื้อมาก็สูงร้อยสิบเซน ตอนนี้ก็ประมาณร้อย ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบเซนครับสูงขึ้นมาหน่อย บางต้นก็